สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อุบลไลฟ์ของเรา ได้รับเกียรติจากประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี เราได้เกริ่นไปว่าจะมีซิงเกิลใหม่ คนก็ยังงงว่าท่านประธานหอการค้าจะมาออกซิงเกิลใหม่แข่งกับนักร้องหรืออย่างไรครับ มีประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะเพลงที่ท่านประธานหอการค้าแต่งเนี่ยเป็นเพลงที่มีความหมายแล้วก็จะเอาไปใช้ในงานระดับจังหวัดระดับประเทศของเราเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องราวของเพลงจะเป็นยังไงนะครับ แล้วท้ายๆเราจะเปิดให้ฟังกันอย่างเต็มๆเนี่ยเรามาคุยกับคุณ nimit sittitrai ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับคุณนิมิตครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับไม่ได้เจอกันนานนะครับและก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับคุณนิมิตครับ เป็นยังไงมายังไง ถ้าคนในที่ใกล้ชิดกับคุณนิมิตตั้งแต่สมัยสปช.ก็จะทราบดีว่าคุณนิมิตนี่มีความสามารถพิเศษอีกอย่างคือการแต่งเพลง ทั้งแต่งคำร้องทำนองเองเลย แต่งวดนี้เนี่ยมาแต่งเพลงล่าสุดที่จะออกมาเนี่ยมันไปยังไงมายังไงนะฮะ
คืออย่างนี้ครับพอดีหลังจากที่ได้รับ การเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งรอบที่3เนี่ยนะฮะเป็นประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
แล้วก็มีภารกิจสำคัญก็คือในปี 63 เนี่ยจังหวัดอุบลราชธานีเราจะได้รับ เป็นเจ้าภาพประชุมหอการค้าทั่วประเทศ
อ๋อ
นะครับการประชุมหอการค้าเนี่ยเราแบ่งเป็นระดับนะฮะประชุมหอการค้าในจังหวัด
ฮะ
กลุ่มจังหวัด
ฮะ
ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ทุกปีก็จะมีการประชุมหอการค้าระดับประเทศคือรวมทุกจังหวัดมารวมกันเป็นการหมุนเวียนตามภาค
ครับ
จริงๆแล้วอุบลเรานี่ก็เคยเป็นเจ้าภาพเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ 20 ปีที่แล้วเราจัดในปี
ครับ
41 เป็นเจ้าภาพหอการค้าทั่วประเทศที่อุบลครับ
ครับ อ๋อครับนั่นก็เลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมาของเพลงนี้แต่เห็นว่าเราได้เวลาประชุมหอการค้าของอีสานซึ่งก็จะเป็นการเตรียมงานแล้วก็ได้มีการนำเสนอเพลงนี้สู่ที่ประชุมด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับในที่ประชุมได้นำเสนออะไรบ้าง
ครับก็ย้อนไปนิดเดียวครับคือ
ครับ
ธีมมันก็คือว่าเราจะต้องไม่ใช่จังหวัดอุบลจังหวัดเดียวแล้วแหละที่จะเป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองจากทั่วประเทศก็เลยคุยกันว่าน่าจะเป็นทั้งภาคอีสานนะครับ
อืม อืม อืมครับ
เพราะเราเป็นมันก็หมุนเวียนไปตามภาคเพียงแต่จังหวัดไหนจะเป็นผู้รับผิดชอบแค่นั้นเองก็เลยเกิดไอเดียว่าทำอย่างไรนะครับอย่างไรเราถึงจะไปเชิญชวน
อืม
ให้คนสนใจที่จะมาประชุมในปีหน้าเพราะปีนี้ก็จะไปที่ลำปางเพื่อที่จะไปรับธงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการประชุมในปี
ครับ อืม
63 นะครับ
ครับ
ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไปเฉยๆไปรับธงเฉยๆหรือไปแสดงการแสดงประกอบรีวิวธรรมดา หรือไปเสนอ VTR เฉยๆ
ครับ
ก็ไม่น่าจะสนใจอะไรแตกต่างเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
เราคงจะต้องสร้างความแตกต่างเพราะว่าจะต้องมาอีสานก็เลยคิดที่จะนำเพลงเนี่ยแหละครับที่ค่อนข้างที่จะพอมีความรู้อยู่บ้างก็แต่งเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะไปเชิญชวนเพลงนี้ก็จะคล้ายๆกับเป็นเพลงไปเชิญไปชวนนะฮะคือว่า
ครับ อืม อืม
ใช้ชื่ออย่างนี้ครับชื่อ Welcome to อีสานอันนี้เป็นเพลงชื่อเพลงนะครับ
อืม ครับ
ก็พยายามที่จะเป็นใช้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ ไปเชิญชวน ในลำปางแต่ว่าก่อนจะไปลำปางก็ต้องไป present ที่ ขอนแก่นก่อนเพราะว่าขอนแก่นนี่เป็นที่ประชุมภาคเมื่อวัน
อืม ครับ
ที่ 29 30 ที่ผ่านมานะครับการไปนำไปเสนอนี่ก็
ครับ
ถือว่าไปคล้ายๆกับขออนุมัติในหลักการว่าจะใช้เพลงนี้เป็นเพลง สำหรับที่จะไปเชิญชวนก็ได้ไอเดียมาจากนี่แหละครับการจัดเอเชียนเกมซีเกมต่างๆก็ไปดูว่าเขาก็มีเพลงประจำ ในการที่จะจัด กิจกรรมแต่ละครั้งก็เผอิญว่าเราก็คิดว่าเอามีเพลงประจำของการจัดประชุมหอการค้าทั่วประเทศ
อืม
ปีละครั้งนี่นะฮะเป็นไฮไลท์ก็เลยกลายเป็นว่าอุบลก็จะเป็นต้นแบบของการทำเพลงเพื่อเกี่ยวเนื่องกับการประชุมหอการค้าทั่วประเทศเป็นครั้งแรกนะครับที่อื่นไม่มีจัดมาหลายครั้งแล้วไม่มีครั้งที่38นี่จะเป็นครั้งแรกที่มีเพลงครับ
ครับ อ๋อ โอ้ครับแล้วในที่ประชุมของหอการค้าที่อีสานเขาว่ายังไงกันบ้างฮะเขาพยักหน้าหรือเขาส่ายหัวหรือเขายังไงฮะ
เขาเต้นแล้วตบมือครับ
<laughs>
เขาเต้นแล้วตบมือ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับนะครับเพราะว่า ในแวดวงหอการค้าก็ไม่ค่อยมีใครที่จะมาคิดทำเพลงทำอะไรนะเพราะว่ามันอยู่ในคนละ feel
อ่าฮะ
ก็จะเป็น feel เรื่องธุรกิจเศรษฐกิจการค้าอะไรต่างๆพอ มาเป็นบทบาทของผมผมก็ คล้ายๆกับนำเสนอผ่านกลุ่มไลน์แล้วล่ะแล้วก็นำไปเสนออีกครั้งหนึ่งตอนแรกก็ยังไม่สมบูรณ์
อืม ครับ
ก็พยายามที่จะให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วมในการเติมนั่นต่อนี่อะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ได้เสียงที่เป็นนักร้องนางเอกลิเก
อืม
มาร้องไห้นะฮะ
ฮะฮะ
ร้องเพลงนี้ให้กับเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเชิงการนำเสนอเพราะว่าเสียงก็ค่อนข้างดีครับ
ครับแนวคิดในการแต่งเพลงเนี่ย มีแนวคิดยังไงไปแต่งตอนไหนไปปิ๊งยังไงขับรถไปเขียนไปหรือว่านั่งอยู่เฉยๆหรือนั่งห้องน้ำแล้วเริ่มเขียนตัวแรกนี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
คือเป็นคนตื่นเช้านะครับ
อ่า
บางที ตี 3ตี 4ก็ตื่นแล้วคือมีหลักการว่าถ้าตื่นแล้วไม่นอนแล้วถ้าตื่นต้องลุก
ใช่ฮะ ครับ
ก็ลุกออกมาก็มานั่ง นั่งดูเป็นคนชอบที่ท่องไปในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าเราจะแนะนำจังหวัดภาคอีสานเนี่ย
อืม
ภายในเวลาประมาณสัก3 ถึง 4 นาทีเนี่ยทำอย่างไร
อืมอืม
ก็นึกภาพไปเห็นภาพภาพหนึ่งครับนกไซบีเรียบิน
อื
ก็บินไปเรื่อยๆ
ม ครับ
ก็นึกภาพว่าถ้านกกันตัวนี้บินตั้งแต่จังหวัดเลยเนี่ยไล่มาเรื่อยจนจะมาลงที่ จังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ยจะทำอย่างไรก็เป็นที่มาของเพลงเนี้ยแล้วก็จะประกอบรีวิวของ
อืม อืม อืม
backup ในเรื่องของภาพให้เห็นว่าอีสานน่าสนใจอย่างไรก็ลองใส่เป็นวิวของสถานที่ท่องเที่ยวไปเพื่อประกอบการ
อืม อืม
present นะฮะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีจังหวัดหนึ่งมาบอกผมด้วยว่าในรูปนั้นไม่มีจังหวัดผมนะถ้าจะไปลำปางต้องมีอย่างนี้นะครับก็กลายเป็น
อืม <laughs>
ที่สังเกตว่าทุกคนก็จ้องว่ารูปที่อยู่ใน VTR นั้นมีจังหวัดตัวเองไหม
เออ ฮะฮะ ใช่
แต่ท่านประธานท่านนี้ก็รีบมาบอกเลยว่าจ
เอัอ
งหวัดผมไม่มีนะครับท่านที่แค่เติมเติมหน่อยเติมหน่อย
เออ
ทำนองนี้ครับ ก็ถือว่าได้รับความสนใจในการนำเสนอพอควรครับ
ครับอืม อืมครับครับ
และที่สำคัญอยากเล่าครับพอตอนช่วงที่ก่อนที่จะ
อืม
present วันแรกนี่วันแรกยังไม่ได้ present นะต้อง present วันที่2คือวันที่ 30เนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีงานเลี้ยงผมก็ถือโอกาส นำเสนอเพลงผ่านความ relax ธรรมดาเนี่ย
ครับ
พอดีผู้เป็นพิธีกรก็ให้ผมเนี่ยขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะแนะนำว่าความเป็นมาของเพลง
อื มครับ
มายังไงเป็นให้ท่านประธานหอการค้าไทยนะท่านกลิน
ครับ
ทราบ ท่านกลินบอกอ้าวนิมิตท่านนิมิตท่านแต่งมาท่านก็ร้องให้ฟังเลยว่างั้นเถอะ
อื
ผมก็ไม่ได้เตรียมไปนะผมก็ไม่ได้เตรียมไปที่จะไปร้องเพราะจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนร้องนะครับผมไม่ใช่คนร้องผมเป็นคน
ม <laughs> ฮะ
ทำเพลงเหมือนกันนะแต่ก็ด้วยความที่เรา
ฮะ
เป็นคนทำเพลงเองก็พอร้องได้ก็ร้องด้วยก็ได้รับความชื่นชมว่าโอ้เสียงดี พอสมควรที่จริงไม่นะครับคือผมร้องตามคนร้องนะครับมันเสียงมันตอนแรกเป็นเสียงผู้ชายมันก็เลยไปด้วยกันได้มันก็เลยพอรอดตัวไปครับ
ก็คือหมายความว่า เพลงที่เปิดก็ไม่ใช่ backing track นะไม่ใช่เพลงที่เป็นเพลงเปล่าๆมีแต่ดนตรีแล้วเราก็ร้องแต่ว่าเป็นการร้องไปพร้อมกับนักร้อง
ใช่ครับแต่เพื่อนตอนวันโมเดลที่เอาไปเสนอนั้นยังไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวนำเสนอพรุ่งนี้ครับเป็นตัวต้นแบบ
เออ อ๋อ
ก็เพียงแต่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆแต่เผอิญว่า
ฮะ
โชคดีว่าเป็นเสียงผู้ชาย ผมก็เป็นผู้ชายพอดีก็เลยร้องไปด้วยกันก็เหมือนกับร้องคู่นะครับว่าร้องได้ก็หมายความว่าเหมือนร้องสองคนก็ถือว่าผ่านมาได้ดีครับถ้าร้องเดี่ยวคงจะแย่แน่เลย
อืม ครับ ครับ นี่เรากำลังเปิดภาพที่คุณนิมิตร้องบนเวทีอย่างกับนักร้องอาชีพแต่ละคนก็ปรบมือกันไปอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
ครับก็ตอนนั้นนะครับผมก็นึกในใจเอ๊ะจะร้องยังไงโอ้ร้องไปเลยไม่ต้องไปรีวิวแล้วเขาเปิดมาก็ร้องตามไปเลยก็ถือว่า
โอ้
ใช้คำว่าอย่างนี้ครับรอดตัวไปครับรอดตัว
เออ เออ ไม่ต้องมีเนื้อใช่ไหมฮะจำได้
ไม่มีเนื้อครับไม่มีเนื้อเลยครับเพราะว่า
โอ้
เนื้อก็คงพอจำได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นเสียงตัวเองเนี่ยมันก็คงจะต้องแมทช์กับเนื้อกับดนตรีนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมไป
อ่า
ว่าเสียง
ใช่ฮะ
ของผู้ร้องที่เป็นร้องเป็นตัวอย่างนี่ก็เสียงก็อาจจะว่าใกล้เคียงกันก็โอเคผ่าน
ใช่ครับเอาละครับมาถึงนักร้องที่คุณนิมิตได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าได้คนที่เป็นคนร้องในลิเกด้วยเหรอฮะ
ครับเป็นนางเอกลิเกนะครับ
โอ
คนนี้หน้าตาดีมากเลยชื่อหมิว
้ เสียงก็ดีเสียงดีมากเลยนะฮะเสียงดีมากเลยผมฟังแล้วนี่เป็น
นะแขกคุณกีฬาบูสี ครับ
เพราะมากเลยชื่อหมิวนะฮะ
ครับเป็นเสียงที่
ฮะ
ใช้เวลาเกือบ 3-4 วันนะกว่าเขาจะได้คิวมาร้องไห้เนี่ย
โอ้ได้มายังไงใครแนะนำใครแนะนำยังไงฮะ
ครับ ก็คือทีมงานที่คลุกคลีกันคือน้องคนที่เป็นทีมนักดนตรีเนี่ยจะคลุกคลีผมมากเลยเพราะผมจะต้องโทรไปให้ทำเพลงนั้นเพลงนี้อยู่เรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นคุ้นเคยกัน
ครับ
เขาก็หาให้
น้องหมิวเข็ม
เขาบอกพี่เอาคนนี้
ครับ
เอาคนนี้แหละเอาคุณหมิวนี่แหละเพราะว่าเสียงแกหวานดีแล้วตอนแรกก็ร้องโดยเสียงน้องหนึ่งวีรชนนี่แหละครับแต่ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นน้องหมิว
เข็ม อืม ครับ
ก็โอเคทำการ mix เสียงใหม่อะไรใหม่ก็ผมก็บอกว่าให้เติมเสียงนั่นเสียงนี้คือผมเป็นคล้ายๆกับเป็นคนบอกเขาเองว่าเอาเสียงแอคคอร์เดียนด้วยนะเอาเสียง
อื
เบสขึ้นหน่อยเอาเสียงกลองหน่อยคล้ายๆว่าเป็นโปรดิวเซอร์นั่นนะครับ
ม ครับแต่
ทีมน้องก็จะค่อยๆเป็นคน arrange ให้แต่ที่จริงแล้วก็คือว่าเพลงที่ส่งมาอาจจะเป็นกีตาร์โปร่งเนี้ยก็บอกเอาเสียงเพลงนี้เอาดนตรีอย่างนี้นี้
คน ฮะ อืมอืมอืม
คล้ายๆกับว่าเป็นคนกำกับนะครับ
อืมครับเป็นทั้งคนเขียนคำร้องทำนองแล้วก็เป็นคนบอกถึงโครงสร้างดนตรีเองเลย
ครับครับ
<laughs> แต่ว่าคนที่ทำเพลงก็ไม่ได้อยู่ที่อุบลราชธานีอยู่ที่กรุงเทพ
ไม่ครับเราแต่งเพลงทางไลน์นะฮะเนี่ยแต่งเพลงทางไลน์
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเราแต่งเพลงกันทางไลน์
เพลงทางไลน์เลยนะครับเพราะว่า
โอ้
เจอกันไม่เคยเจอกันเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าคุยกันทางไลน์เขาก็ส่ง
ฮะ
เป็นตัวอย่างมาผมว่าไอ้ตรงนี้มันยังไม่ใช่เอาตรงนี้หน่อย
ฮะฮะ
เพลงตรงนี้มันยังไม่ใช่หรือว่าเขาก็มีส่วนแต่งด้วยแล้วนะครับหมายความว่าเขาก็เป็นลักษณะคล้ายๆว่าช่วยในเรื่องของเมโลดี้มัน
ครับ
บางทีเนื้อเราน่ะจะไม่ลงตัวก็ช่วยแต่งแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนแต่งทั้งหมดครับ
อืมครับน้องหมิวเขมจิราโพสีนะครับนักร้องเสียงดีมากแล้วก็จะมีคุณหนึ่งซึ่งทำเพลงกับคุณนิมิตมาตลอดชื่อวีรชนสุเมธี
ครับครับ ครับก็กลุ่มนี้ทำกันด้วยกันตลอดนะไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
คุณต๋องมนตรีอย่างเงี้ย ก็ทำด้วยกันคือกลุ่มนี้เป็น
อืม ครับ
คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือ คุณต๋อยมนตรีนี่ก็จะเป็นเสียงแอดแต่ก่อนที่ผมให้มีเสียงแอดแต่คุณให้ชื่อเสียงแอด
อ๋อครับ
คนที่ใส่หมวกอะฮะ
ฮะฮะแล้วคนนี้
คนนี้เสียงจะเหมือนแอดเปียบเลย
ครับ
ตอนนั้นตอนปี56ก็แต่งเพลงหอกำพร้าภาคอีสาน แล้วก็เอาเสียงต่อยนี่แหละเป็นคนทำให้ทุกคนเลยบอกว่าไปเอาแอดมาร้องได้ยังไงบอกไม่ใช่ครับเป็นน้องที่ก็เสียงเหมือนเฉยๆ
อืม
ครับ
<laughs> ครับ
ไม่มีงบพอจ้างแอดนะครับเพราะแอดนี่จะ500,000 ไม่มีงบประมาณขนาดนั้น
ครับคุณต่อยนี่ก็ทำเรียกว่าเป็นคนที่ mix แล้วก็ arrange เพลงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับคือกลุ่มนี้เขาจะทำเรื่องดนตรีให้ผมก็จะให้
อืม
guideline เพราะว่าผมจะต้องให้ guideline ว่าเพลงผมอยากได้แบบนี้นะเหมือนเราเป็นเจ้าของบ้านนะอยากได้ยังไงก็อันนั้นเขาก็เหมือนผู้ช่วย
ครับ ฮะ ครับครับ
ที่จะทำให้เพลงนั้นออกมาได้ตามที่ต้องการ
อีกคนนึง
นะครับแล้วก็เนื้อร้องคอนเซปต์ต่างๆก็เป็นคนบอกเขาหมดนะครับ
อ่า ครับคนที่เล่นเบสก็คือชื่อหน่อยผ่องคอนบุรีนะฮะ
ครับ ครับครับคนนั้นเนี่ยรูปอาจจะก้มหน้าไปผมบอกให้เขาถ่ายรูปเงยหน้าหน่อยเขาบอกว่าผมก้มหน้า
ครับ ครับขออนุญาตได้ดูเนื้อร้องสักนิดหนึ่งเผื่อให้อ่านสักรอบหนึ่งแล้วก็ให้คุณนิมิตช่วยบอกความหมายสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะนะฮะ เนื้อ
ได้ครับได้ครับ
เนื้อเนื้อร้องนี่ก็คือสบายดีสบายดีบ่อสบายดีบ่อเพื่อนหอการค้าทั้งหลายมาอีสานท่านสบายใจท่านจะมาภาคเหนือกลางใต้ต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี Welcome to
ครับเพลงนี้มันเป็นอย่างนี้ครับคือว่า
ฮะ ฮะ
คำว่าสบายดีมันเป็นภาษาลาวนะ
เออใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่หมายว่าสวัสดีแต่ว่ามันก็เป็นภาษาไทยด้วยเหมือนกันว่าสบายดีก็มีความหมายถึงสามทุกสาทุกสุขดิบนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
ก็กลายเป็นว่าเอาคำนี้ละกันเพราะว่าคำนี้เป็นคำที่บ่งบอกถึงความเป็นอีสานคือพยายามจะใส่กลิ่นอายของความเป็นอีสานท่อนแรกนี่จะเป็นเรื่องของการเชิญชวนทักทาย
เออ
แล้วก็ได้ต้อนรับ
ฮะ
เขามาจะมาจากไหนก็แล้วแต่ปี63เราต้อนรับนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดีก็มันก็จะเป็น
อืม
ความหมายถึงทั้งสองอย่างนะครับ
ครับ
คือทั้งต้อนรับแล้วก็ต้องถามไถ่พอมาถึงเนื้อที่สองเนี่ย
ครับ
Welcome to บ้านค่อยบ้านค่อยก็หมายบ้านเรานะ
ฮะ
แล้วเผอิญวันปีนี้เป็นปีมงคลราชาภิเษกก็เอาไปเติมเป็น2019ปีมงคลของชาวประชาอันนี้เรารู้กันว่าปีอะไรนะ
อ่า ใช่ฮะ
แล้วก็ประชุมใหญ่ข้างหน้าก็หมายถึงว่าปีนี้ไปเชิญปีหน้าก็เป็นเรา
อืม
ชาวอีสานทั่วหน้ายินดีปีดาก็หมายความว่าโอเคมาเลยครับเราต้อนรับนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้คำหนึ่งที่ผมใช้มาเหมือนก็คือผมอยากให้เขาเห็นว่า ชาวอีสานเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ประเภทแบบอาจจะบอกว่าข้าวเหนียวโดนน้ำแล้วก็แยกจากกันแล้วก็เลยเน้นลงไปว่า หอสาหนึ่งเดียวเหมือนข้าวเหนียวปั้น
อืม
เนี่ยหมายความว่าเป็นคำที่ผมยึดมั่นเลยว่าจะเป็นสโลแกนของพวกเราตลอดไปว่าถ้าพูดถึงคนอีสานแล้วคือหนึ่งเดียวข้าวเหนียวปั้นแสดงความสามัคคี
อืม อืมครับ
แล้วก็มาโยงเรื่องการค้าการขายอะไรทำนองเป็นแถบอินโดจีนก็คือ concept ของหออุบลอยู่แล้วที่ปักเรื่องการค้าอินโดจีนอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะขายอะไรนะถ้าเกิดมาอุบลเนี่ยแล้วก็ขายความปลอดภัยสิเนาะ
เอ่อ
ภาคอื่นก็อาจจะมีอะไรหลายอย่าง
ฮะ
หรือแล้วก็ขายความปลอดภัยแล้วก็ขายในเรื่องของ คำพูดคำจาของ
อืม
ถ้าเป็นทางเหนือก็คำเมือง มาอีสานก็จะเป็นคำพูดภาษาอีสานเรานี่แหละ
อืม
โดยเฉพาะอุบลเนี่ยได้ชื่อว่าพูดภาษาอีสานแล้วคนภาคกลางฟังรู้เรื่องผมก็งงกันผมก็งงคำพูดนี้นะ
อ่า ใกล้เคียง
ว่าเอ้าคนอุบลนี่พูดแล้วรู้เรื่องนะทำนองนี้
เออครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามาภาคอีสานแล้วก็ใช้ภาษา พูดกันนี่ไม่ต้องพูด
อ่าต้อง
เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอีสานก็ได้
ฟังกันรู้เรื่อง
เราพูดไปเขาก็รู้เรื่องไม่ต้องไปแปลแต่ว่าภาคใต้อาจจะไม่ใช่นะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ภาคใต้ทุกคนก็ต้องแปลหน่อยก็มาตบท้ายก็เป็นการเชิญชวนนะเชิญชวนว่ามา
อ่า อืม
แล้วก็พวกเราชาวอีสานหนึ่งเดียวกันเดียวกันก็จะอยู่แค่นี้ฮะคือเชิญชวนให้เห็นบรรยากาศว่า ถ้าเพลงนี้ออกไปแล้วเราก็จะมีรีวิวประกอบถึงความเป็นวัฒนธรรมของพวกเรา ที่จริงคนอีสานนี่เป็นคนต้อนรับแหละ
อืม ฮะ
ข้อแรกคือหัวเราะไว้ก่อนยิ้มไว้ก่อนถามทางก็ยิ้มไว้ก่อน
ใช่
นะครับเป็นคนที่มีความรู้สึกในแววตาและความรู้สึกที่เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรเราเชื่อว่าเราเอาความเป็นมิตรของเราไปขายนะครับ
อืม ครับ อืม
ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงที่อยากจะไป
อืม
ขึ้นบนเวทีแล้วก็แสดงความจริงใจจากประธานหอการค้าทั้งหลายในการที่จะร้องหมู่หรือว่า
ครับ อืม
ออกกำลังกายเต้นจังหวะ
ครับ
อาจจะเป็นบาสโลปก็ได้อาจจะเป็นจังหวะ1 2 3 4โจ๊ะอะไรก็ว่าไปก็เป็นเรื่องของความแปลกใหม่ที่เราอยากจะให้คนทั้งหลายเห็นว่าคนอีสานเป็นคนเรียบง่ายนะฮะเรียบง่ายอาหารอีสานก็อร่อยคนอีสานก็เรียบง่ายมาที่อีสานเนี่ยไม่เป็นไรตี
ครับ ฮะ ฮะ
2ตี 3ก็เดินไปไหนก็ได้มันไม่มีอันตรายใดๆนะครับ
ฮะ ฮะความพิเศษนอกจากเพลงนี้แล้วเนี่ยการจัดประชุมหอการค้าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเราก็เป็นต้นแบบที่ทำให้เวลาไปประชุมที่อื่นก็ต้องเอาโมเดลแบบอุบลใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่คือตอนที่ผ่านมาก่อนมาถึงปี41เนี่ย
คุณนิมิตฮะ อืม
การจัดก็จะเน้นเรื่องการประชุมใช่ไหมฮะ
ฮะ
การประชุมแล้วก็ก่อนประชุมก็จะมีงานเลี้ยงในฮอลล์เป็นแบบเหมือนงานเลี้ยงแต่งงานงานเลี้ยงอะไรต่างๆทำนองเนี้ย
ครับ
ของอุบลเปลี่ยนเลยเอาทุ่งศรีเมืองเลย
อ่า
เอาทุ่งศรีเมืองเป็นลานต้อนรับ เอาหมูยอมาทำให้ยิ่งใหญ่ ขนาดความเส้นผ่านตรงกลางเมตรหนึ่ง
ครับ
แล้วเอาการความเป็นบรรยากาศที่อยู่ในลานกว้างเนี่ยเป็นการรับของคืนวันแรกที่
ครับ
หอการค้าทั่วประเทศมาที่ปีนั้นเราเป็นปีที่เริ่มทำเทียนใหญ่แล้วก็เอาโฟมมาทำเลยเป็นเทียนใหญ่ โตอยู่กลางทุ่งศรีเมือง
ฮะ
ได้รับการ ตอบรับดีมากครับทั้งการจัดการทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่อุบลไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับเพราะโรงแรมก็เพิ่งเสร็จ
เออ เออ ฮะ ฮะ
ที่ประชุมก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าจังหวัดอื่นแต่ว่า
อืม
รวมๆแล้วต้อนรับดีมาก
อืม
ใช้การขนส่งดีมากใช้รถตู้200กว่าคันมาวิ่งรับไม่ต้องใช้รถเลยใครจะไปไหนมี
ครับ
พยาบาลสาวนั่งประจำเป็นไกด์พาไปติ้งอะไรได้หมด
อืม อืม
ท่านชีวะแสงมณีเป็นคนออกแบบก็ทางนั้นก็ถือว่าเป็นต้นแบบเลยว่า
อืม ครับ ครับ
จะไปไหนไปไหน เรียกมาได้เลยจะไปที่นู่นที่นี่ก็สะดวกครับก็กลายเป็นเรื่องความสะดวกที่ทำให้ผู้คนประทับใจว่า
เออ
ถึงขนาดว่าตอนคณะสุดท้ายที่ขึ้นเครื่องบินพวกเราก็ไปกัน
ฮะ
ไปสีเพลงไวโอลินเพลงอะไรนะมันสัญญา
<laughs>
ก่อนจากกันขอสัญญาเนี่ย
เออก่อนจากกันขอสัญญาเออ
ใช่ใช่มีประธานหอการค้าหรือกรรมการหอการค้าบางคนร้องไห้เลยนะ
เออ เออ
ร้องไห้ว่าไม่อยากกลับแล้วอยากอยู่
ครับครับ
ผมบอกว่าไม่ต้องอยู่ครับกลับเถอะครับผม
<laughs>
อย่าอยู่เลยครับเพราะว่านี่หลายวันแล้วต้อนรับพวกท่านหลายวันแล้วเพราะพวกเราก็อยากให้ท่านกลับด้วยความปลอดภัยเดี๋ยวคนจะมาถามอีกว่าทำไมอยู่บนนาน
ครับ ครับ แล้วปีหน้าเราจะทำได้มาตรฐานเดิมไหมฮะคุณนิมิตนะฮะ
ก็พยายามครับเพราะว่าปีนี้เราใช้คำว่าธีมก็คือภาคอีสานทั้งภาค 20 จังหวัดมาต้อนรับ
อืม อืมอืม
เรื่องอาหารการกินนี่ก็ตั้งโจทย์ว่าจะต้องเอาอาหารอีสานดังๆของทุกจังหวัดมารวมกันที่ทุ่ง
ครับ
ครับตอนนี้เรานี่เล็งที่ทุ่งกัน แล้วก็จะเอาระบบการขนส่งมากลับคืนมาแล้ว
อืม อืม
เอาบรรยากาศของความเป็นกันเองอาจจะเชิญชวนคนอุบลแต่งตัวด้วยผ้าอีสานทั้งเมืองก็ได้ครับต้อนรับครับว่าปี
อืม อืม
ที่ทำนี้ก็ต้องรอไปอีก20 ปีที่จะมีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่า มัน ปีละภาคใช่ไหมครับ
ครับ
ภาคก็ไม่ใช่ว่าจังหวัดเดิมมันก็หมุนไป
ครับ
อย่างครั้งเนี้ยอุบลก็จะไปอีก5 ปีถึงมาอุบลอีกพอมาอีสานอีกอีสานก็อาจจะไม่ใช่อุบลก็ไปอีกรอบหนึ่งก็เป็น10ใช่ไหม
ครับ อืมอืม ครับ
ไป2 รอบเป็น10 3 รอบก็เป็น15ก็น่าจะ4 รอบเลยนะครับเพราะว่าจังหวัดอื่นเขาอาจจะอยากเป็นเจ้าภาพบ้างนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะนั้นก็เป็นโอกาสทองนะฮะ
อ่า
เพราะอย่างนั้นผมจึงได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรเรียกกลับมาให้มาเป็นประธานหอการค้าอีกครั้ง
อืม <laughs> เพื่อการนี้แหละ
เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ ในการจัดการประชุมเมื่อครั้งที่แล้วด้วย
เออ ฮะ ฮะฮะคุณปรมาพรทักทายมาว่าสวัสดีค่ะนะครับถ้าใครมีคำถามหรือความคิดเห็นอาจจะมีไอเดียเพิ่มเติมก็เสนอกับท่านประธานหอได้นะครับก่อนที่จะไปฟังเพลงกันเนี่ยเห็นคุณนิมิตนะครับได้บอกถึงว่าต้องสร้างคนรุ่นใหม่เพราะปัจจุบันคืออดีตของพรุ่งนี้อนาคตคือวันที่กำลังจะมาถึงความเจริญของอุบลจึงเป็นเรื่องต้องสร้างคนมาสร้างเมืองนะครับพูดตรงนี้สั้นๆนิดนึงก่อนไปฟังเพลงฮะความหมายคืออะไร
คืออย่างนี้ครับ ในโลกอนาคตเนี่ยมันไปเร็วมาก
ครับ
คนรุ่นผมเนี่ยถึงแม้จะอยู่แวดวงหอการค้ามา 20-30 ปีเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะไม่ทันต่อมันเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาถึง แล้วก็น้องๆรุ่นใหม่ตอนนี้ก็โตมารับผิดชอบการงานแทนพ่อแม่ส่วนใหญ่นะฮะ
อ่า ฮะ
ตอนนี้วัยขนาด 30-40 เนี่ยเริ่มเยอะแล้วอยู่ในแวดวง เราจำเป็นต้องเข้าไปช่วยครับไปช่วยทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสมีทิศทางมีเรื่องของความที่เรียกว่าคุ้นเคยกันเรียกว่าเกื้อกูลกันมางั้นเถอะคนรุ่นใหม่ของอุบลต้องเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันแล้วก็
อืม อืม
นำพาเศรษฐกิจของอุบลรับช่วงต่อเราไปเพราะนั้นที่เราวางแผนไว้วันนี้ทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คนทำแต่รุ่นใหม่จะไปทำทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เนี่ยฮะวันที่8ที่9นี้ก็จะเชิญคนรุ่นใหม่มาพบกับประธานหอการค้าแล้วก็จะคุยกันว่า
โอ้
จะทำอะไรกันบ้างเพราะผมจะมีหน้าที่จะต้องคล้ายๆเป็นครูใหญ่นะฮะเป็นครูใหญ่ที่จะต้องดูแลนักธุรกิจน้องๆเขาเนี่ยอีก2
ครับ
ปีนะครับเพื่อที่จะทำให้เขามีความเป็นทัดเทียมยกตัวอย่างง่ายครับนักธุรกิจของจังหวัดอื่นๆเข้าไปไกลเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นน้องที่อยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ อ่า
เข้าที่ประชุมกับผู้ใหญ่ที่โอ้โหในการที่จะ นำเสนอหรือพูดคุยในที่ประชุมเนี่ยเขาถือว่า เขาเรียกว่า ถูกสอนมาดีมากครับ
ครับ
เขาเสนอว่าเขาจะจัดเป็นเจ้าภาพหอการค้าภาคอีสานในครั้งหน้าในเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
แล้วเขาขอที่จะให้จัดโดยเขาใช้คำว่า YEC คือ YEC ย่อมาจากนักธุรกิจรุ่นใหม่นะ
อืมอืม
เขาขอที่จะสมทบงบประมาณ 50,000 บาทเลยนะ
เอออืมอืม
50,000 บาทเพื่อที่จะเป็นทุนในการจัดเพราะเขาอยากให้
ฮะ
คนที่อยู่ที่ ทุกจังหวัดมาที่ร้อยเอ็ดนั่นจะเข้ามองกันไกลผมก็เลยเสนอว่าอุบลก็อยากจัดแต่อุบลขอเสนอ
ฮะ
60,000 เลย
เออ
เด็กเขาหน้าเสียเลยนะครับเขาหน้าเสียเลยหน้าเสียเลยว่าผมไปแข่งที่จริงผมไม่ได้แข่งหรอกแต่ผม
<laughs> เออ
อยากให้เขาเห็นว่าเขาเนี่ยเก่งมากก็เลยตอนหลังก็มีผู้ใหญ่ก็ขอว่าคุณนิมิตขอให้เด็กจัดได้ไหมโอ้ยไม่ต้องขอครับผมสนับสนุนอยู่แล้ว
เออ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าทำไมถึงเสนอ 60,000 นะครับ
อืมอืมครับ
คือเขาหน้าเสียเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้ไง
อืมครับ
ครับฉะนั้นนั่นก็คือเป็นการสะท้อนว่าถึงแม้คนรุ่นใหม่จะมีความเก่งยังไงแล้วแต่ก็คือไหวพริบปฏิภาณเราต้องสอนนะฮะ
ครับ อืม
ในเรื่องต่างๆเนี่ยไหวพริบปฏิภาณเราต้องสอนเขาต้องให้เขาทันต่อกระบวนการที่ต้องมีการแข่งขันสูงในอนาคต
อืม ครับ ครับ
นะ
ครับ
ครับ
ครับท้ายนี้ในฐานะประธานหอการค้าก่อนจะเปิดเพลง Welcome to อีสานให้คนอุบลและก็คนที่ติดตามแฟนเพจได้ฟังกันเนี่ยคุณนิมิตอยากจะบอกอะไรกับคนอุบลที่สุดครับ
ก็อยากจะบอกว่าอุบลเราเนี่ยไม่ได้ด้อยกับจังหวัดอื่นเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยเรามีความเป็นต้นทุนอยู่ที่ 50% แล้ว
อืม
เหลืออีก 50% เราต้องร่วมด้วยช่วยกันตัวอย่างง่ายครับโขงเจียมเนี่ยถ้าเทียบกับปลายถ้าเทียบเมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยโขงเจียมไม่ได้ด้อยมีศักยภาพเท่ากันจนผมใช้คำว่าโขงเจียมเที่ยวได้ทั้งปีไม่มีเบื่อ
อืม
ซึ่งผมจะทำให้ปรากฏการณ์นี้เป็นจริงในอีก1 ปีข้างหน้าครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ถือว่าเราทำได้หมดชายแดนศักยภาพทุกอย่างจนมีคำพูดที่ว่า
อืม
อุบลนี่เป็นเมืองมหัศจรรย์นะเป็นดินแดนมหัศจรรย์ทั้งธรรมชาติและอารยธรรม3แผ่นดิน4แผ่นดินเนี่ยก็ตรงนี้งวดหน้าจะเล่าให้ฟังนะครับว่า
อืม อืม อืม
จะวางแผนยังไงให้อุบลเราเนี่ยไปสู่การไม่ใช่เมืองรองเป้าผมคืออุบลต้องไม่ใช่เมืองรองครับ
อืม
เป็นเมืองที่คุณต้องมานะครับเป็นเมืองแรกที่คุณต้องมาด้วยซ้ำถ้ามาอีสานได้นะครับเพราะนั้นก็เรียนว่าจากนี้ไปผมจะกลับมาทำเรื่องของอุบลตรงๆที่ผ่านมาผมไปช่วยประเทศ
อืม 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 ครับ
ก็ไปมาแล้ว ช่วยคนอื่นจังหวัดอื่นหรือ ภาพรวมอื่นแต่ครั้งนี้ผมจะเน้นอุบลเป็นหลักเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายปีหน้าคนต้องมาอุบลนะครับ
อืมเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณnimit sittitrai ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีและเราส่งท้ายด้วยซิงเกิลใหม่ของประธานหอการค้านะครับ Welcome to อีสานขอบคุณคุณนิมิตครับลาไปพร้อมเพลงนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีสบายดีบ่ สบายดีบ่เพื่อนหอการค้าทั้งหลายมาอีสานท่านสบายใจ ท่านจะมาจากภาคเหนือกลางใต้ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี Welcome to อีสานบ้านค่อยปีนี้ 2019 ปีมงคลของชาวประชา การประชุมใหญ่ของหอการค้าครั้งหน้าชาวอีสานทั่วลายินดีปรีดา หออีสานเป็นพวกหนึ่งเดียวข้าวเหนียวปั้นหัวใจพัฒนา เมืองโอกาสด้านการขายการค้า ภาคอีสานเมืองท่องเที่ยวพัฒนามีความก้าวหน้าค้าขายอินโดจีนเมืองอีสานสงบปลอดภัยจะไกลหรือไกลก็สบายอุรา ภาษาอีสานเว้าง่ายหนักหนา พูดง่ายฟังง่ายทักทายมาภาษาอีสานท้องถิ่นบ้านเฮา สบายดีสบายดีบ่ สบายดีบ่เพื่อนหอการค้าทั้งหลายมาอีสานท่านสบายใจ ท่านจะมาจากภาคเหนือกลางใต้ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี หออีสานเป็นพวกหนึ่งเดียวข้าวเหนียวปั้นหัวใจพัฒนา เมืองอากาศด้านการขายการค้า ภาคอีสานเมืองท่องเที่ยวพัฒนามีความก้าวหน้าค้าขายอินโดจีนสบายดีสบายดีบ่ สบายดีบ่เพื่อนหอการค้าทั้งหลายมาอีสานท่านสบายใจ ท่านจะมาจากภาคเหนือกลางใต้ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี ท่านจะมาจากภาคเหนือกลางใต้ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี
งานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้ครั้งที่ 11 ปีนี้ จัดวันที่ 10 ถึง 18 สิงหาคม 10 ถึง 18 สิงหาคม 2562 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่สุนีทาวเวอร์นะครับ อ่านสร้างสรรค์ปันหนังสือเพื่อน้อง 10 ถึง 18 สิงหาคม เจอกันที่สุนีทาวเวอร์ครับ และทางสุนีก็ฝากมานะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ 100 บาทรับทันทีสแตมป์โกลซึ่งสามารถนำไปแลกซื้อสินค้า หรือเป็นส่วนลดในเครือของสุนีได้ตามโปรโมชั่นที่กำหนดครับ